มัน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 พร้อมปะ
ผมเจอมันตลอดนั้นแต่มันเล่นตู้ไฟตลอดเวลา
ไอเลนเหรอ
หายไม่ดีขนาดนั้นเลย
มันหาย
มันเล่นเล่น
มันบอกว่า
เฉย
มันบอกว่ามาเล่นได้ตอนแรกที่มันพูดกับผมอะถามพี่เขือคุยกับพี่เขือเยอะสุดสเต็ปโหด
อืมนี่ดูอ่ะ
ไม่ได้ยินใกล้ใครนะ แต่ไม่รู้ใครมีเกาะแบ่งหรือเปล่า ไม่มีเกาะในตัวเลย
ปัญหาเยอะมากเลยคนที่เข้ามาใหม่คนนี้ปัญหาเยอะจริงเอ้ยตู้โทรมาละ
หกห้าหนึ่งครับพี่หกห้าหนึ่งครับพี่หกห้าหนึ่ง
คุยเหอะแล้วแม่งขอทุกอย่างไอ้เหี้ยกลับไอ้สัตว์
ไม่ได้พูดใกล้ใคร
เหี้ยพูดใกล้กูไว้แหละไอ้เหี้ย
ครับพี่พี่บ๊อบบี้
แม่ง
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวรีเดี๋ยวรีเดี๋ยวรีซอมานะสรุปแล้ว
เอ้ยอย่างนี้ก็สามสามตอดิ
เจ๊
ตู้ติด
พี่ผมแบ่งแบ่งแบ่งเพิ่มไปหมดแล้วพี่
ผม
ผมมีอันเดียวตอนนี้
ได้น้อง
พี่มีใครมี เอ ดีแบ่งเพื่อนไหมแบ่งแบ่งแบ่งพี่เมิร์ฟหน่อย
มามาพี่มีพี่มีพี่มีพี่ไอ้เมิร์ฟเรียกอะไร
เลขหนึ่งศูนย์สี่แปดครับ
ไม่ได้พูดใกล้ใครเลยใช่ไหมเมิร์ฟ
มันไล่เคสเก่งไอ้เมิร์ฟอ่ะ
ชื่อ
ไอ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 รีเฟกอยู่ปะวะ
ชื่อเมิร์ฟแล้วเลิฟปะ
ไอรีเฟกไม่อยู่เหรอ
พี่ชายเลิฟอยู่แล้วครับวันนี้
ไอ้เมิร์ฟมันไล่เคสเก่งมันไม่ได้รี
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ไม่ไอ
ตอบพี่เปาหน่อยรีเฟกอยู่ไหนอะ
ฮัลโหล
ไม่ถ้ารีเฟกอยู่กูจะสอนให้มันบูทคนเป็น
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โหพี่
เห็นพี่เปาดูคลิปแบบ
เอาเอาอย่างงี้
พี่ไปรู้วิธีการเรียนรู้การบัฟในทวิต
ตอนตอนตอนนี้เหลือเหลือเหลือสล็อตหนึ่งใช่ไหมมีไก อาร์ ทู เค น้องรักพี่เปาไหม
พี่เขือผมไปเรียนรู้วิธีการบัฟทวิตในดาวน์มาแล้วนะ
น้องไอ้บัสไอ้สัตว์
เช้าแล้วบอกมันว่างเสมือนบอกเงี้ย
โอ้เพื่อนไม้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 ตามที่บอกไอ้เจซี
มาเจอคนมาเจอคนครับพี่
กูเปิดนะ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 
บอกก่อนบอกก่อนได้ไหมว่าอีกสล็อตหนึ่งจะเอาใครเดี๋ยวเดี๋ยวตู้มาแล้วอีกสล็อตหนึ่งเอาใคร
มามาเจ็ดคนนะพี่
คุยคุยพี่ตอนเลยเขือคุยพี่ตอนคุยพี่ตอน
พี่ตอนอยู่ไหนพี่ตอนอยู่ไหน
ผมบังคุยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้จะมาแล้วใกล้จะมาแล้ว
โอเค
เออบัสบัสบัสที่ไหนลูก
บัสยืนอยู่เนี่ยใช่บัสป่ะ
บัสบัสบัสกับเจซีบัสบัสเล่นตามที่บอกแต่ไม่ต้องพูดนะว่าเล่นยังไงบัสบัสเล่นตามที่บอกถืออาวุธตามที่บอกและและตะโกนกับเจซีที่เหลือที่เหลือฟังเจซีนะฟังเจซีเจซีกับบัสมันพูดอะไรพูดต่อ มันพูดอะไรพูดต่อเมิร์ฟ
ได้ได้ได้
เมิร์ฟเมิร์ฟเมิร์ฟ
ครับพี่ชาย
เมิร์ฟตามที่บอกนะ
โอเคพี่ชาย
ลองดูใครเล่นกับเทียดู
กูจะของจริงมึง
ไอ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 เบิร์กอยู่ไหนวะไอเบิร์ก
อยู่นี่ครับ
ของแท้ของแท้แท้ว่า
ที่บอกใช่ปะ
พร้อมพร้อมพี่พร้อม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 
มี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 
กูเล่นตามที่บอกนะโอเครู้เรื่อง
เวทตีกดคลิกซ้ายนะ
ครับเพื่อน
เดี๋ยวตีไม่เป็น
เหมือนพี่เขือปะ
เอไปสอนทำไมอ่ะชื่อก็ชื่อเดียวกูเดี๋ยวแม่งซวยอีก
เฮ้ยไม่หึงเขาไปเขามีแฟนพี่หึงเขาไปอ่ะ
โฟกัส
ไม่ได้หึงเขาเป็นลูกน้อง
มามาโฟกัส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 
อย่าอย่าหลุดโฟกัสเหมือนพี่เปาเลยเร็วเร็ว
โฟกัสเล่นดีๆนะใจเล่นเลยเฮียเฮ้ยอย่าเบอร์อย่าเบอร์อย่าเบอร์
ตรงกลางตรงกลาง
สิบวิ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 
แล้วใครวิ่งไปวนแถวนั้นเฮ้ย
อย่าอย่าหลุดโซนอย่าหลุดโซน
คอใช่ไหมคอใช่ไหม
พี่ตรงกลาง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 
สองหนึ่งตี
เล่นกล่องเล่นกล่องเล่นกล่อง
ห่วยล่มก่อนเลยเฮียตีตัวหนึ่งแล้วล่มเลย
ชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนด้วยนี่ชุบเพื่อนด้วย
ตายตายกูล้มนะกูไม่ตาย
ตายกูไม่ตาย
พี่อยู่หลังหลังบ้านแล้วนะสองสองคนสองคนพูดหน่อยพูดหน่อยอยู่หลังบ้านสองคนพี่หลังบ้านสองคน
ใครโมกเด้ใครโมกเด้ใครโมกเด้อย่ากูเด้
นี่ชุบเพื่อนหน่อย
เจ็บมาก
ตายไม่ตายไม่ตายล้มล้ม
กันกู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 
ไม่ตายไปไหนไม่ตายไปไหน
กันกูหน่อยกันกูหน่อยกันกูหน่อย
กันพี่แมทหน่อย
กันกูกูต่อไปวิตายสวย
พี่ขอช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แยกมาหน่อยแยกมาหน่อยเยี่ยมเล่นเพิ่มเลยไปกลางหน่อยเยี่ยมเล่นเพิ่มเลยไปกลางดิ
ระวังระวังเวทกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ไปกลางเยี่ยมเล่นเพิ่มเลยไปกลางฟังเสียงกูฟังเสียงกูไปกลางหมดเยี่ยมเยี่ยมเข้าไปกลางหมดฟังเสียงกูเข้าไปกลางฟังเสียง
หน่อยไม่หน่อยเวท
ดูช่วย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 
ชุบพี่พอชุบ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 กันให้
ดูช่วยกันให้กูได้กันกูได้กันกูได้เพื่อนมึงเข้าไปกลางดิเทีย
เอ็ดดี้ชุบเพื่อนหน่อยเอ็ดดี้ชุบเพื่อนหน่อย
เยี่ยมเข้าไปกลางดิเยี่ยมเข้าไปกลางหน่อย
เกิดมากับกับกลางไฟกับกลางไฟ
กูตายกูตายกันกู
โอ้ยก็ผิด โอ้
ตายตายพี่ตาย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 
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
ยัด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 ไปยัดไปใครเนี่ยยัดไป
ตาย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 ไปไปต่อไปต่อไปต่อชุบเพื่อนชุบเพื่อนนี่เขาเขาชุบ
ไอ้ดีหมดเอามาทอยทิ้งดิทิ้งทิ้ง
เฮ้ยมีตัวเกิดมีตัวเกิดเพื่อนมีตัวเกิด
ดิลานี่กู ไอ้ดีหมดฮัลโหลชุบได้มาชุบได้สองคนนี้สองศพสองศพสองศพเวทมีปะ
ตายตายตาย
สวยเวท
ผู้หญิงใส่กระโปรง
สวยสวยเวทเวทพยาบาลเวทพยาบาล
ค่อยค่อยค่อยขยับไปดีไหม
ฮัลโหลเวทพยาบาล
เวทคันก็ได้เวทเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้เวทคันเลยคันเลย
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เฮ้ยมึงไม่เอาเพื่อนไอ้คนมาชูบ้ามึงไม่เห็นเพื่อนตายหรอ
เออไอเฟรม
พี่ไม่ตายไม่มีเขามีคนเกิดพี่
เฮ้ยอย่าไม่กูอย่าไม่กู
ปิดตัวชุบหน่อยพี่เปาปิดตัวชุบหน่อยสวยพี่
หมดแล้วไม่ใช่เหรอหมดยัง
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เหลือนอกเหลือนอกปล่อยเขาอยู่นอกเลย
กูบ้าด้วยดิ
อยู่นอกอยู่นอกแล้วใครเข้าไปวะน่ะสุดยอดตาย
เฮ้ยเพื่อนเราตายพี่เพื่อนเราตาย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอนมาแล้วใช่ปะ
เขาไม่ยอมเขาสู้
ผมก็ไม่ยอม
ไปทำไมอ่ะ
ไปแม่
เฮ้ยมันเปลืองของ
ตายเอง
ต้องไม่ด่า
ตายเอง
มัน
เออเฮ้ย
อืม
เออ
เอาไปคนหนึ่งสวย จบ
ตาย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 
พี่พี่ทำอะไรพี่
พี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะ
ต้องให้กูลงมือเฮีย
เย้
ไม่ได้กดปีนพี่ทำไปเทรนฝีมือใหม่นะมึงไม่ไหวเลยเงี้ย
ไม่ไม่ได้กดเพนไม่อยากปั๊มเพน
ของมีให้เล่นไม่อั้นมึง
เป็นไง กูไม่ปล่อยน้องกูเหงาหรอก
พี่ตอพี่ตอพี่ พี่ตออยู่เปล่า ตอตี
ว่า
ไม่ต้องแค่นอนเหนียว
ตาย
เอา
ไม่ผิดหวังที่ยกให้ไม้โนศูนย์
อะไรวะ
ไปไม่
ไม่ติด
เข้าหมดเลยวะ
กูตาย
เธอฉันออกมาแล้วเมื่อกี้อยู่ดีฉันก็ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนโกโปรเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงเดี๋ยวคุยเรื่องแผนในนี้เลยหลังจากเช็คชื่อเสร็จอะ
เออเออเออ
ข้างนอกไหมเดี๋ยวมันออกไม่ได้นะ
แป๊บเดียวเดียวเขือเสร็จไปหมดแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ
เที่ยวของมาก
ตั้งใจฟัง
เที่ยวของ
เที่ยวของครับเที่ยวของครับเที่ยวของครับ
เที่ยวของครับ
เที่ยวของครับเที่ยวของครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ้าวเกิดไหมเนี่ย
ได้ไหมพี่
รีบรีบเช็คชื่อนะรีบเช็คชื่อรีบเช็คชื่อขอแบบด่วนๆเลย
นั่นจอน
ครบครับ
บ้านพี่เปาอยู่ไหนครับบ้านพี่เปาอยู่ไหนอ่ะพี่มึก
พี่ยูซี่
อยู่ไหนอ่ะ
พี่ยูซี่ยังไม่มา
พี่มึกอยู่ไหนอ่ะ
พี่ยกบ้านพี่ยูซี่มายัง
ยังยังอยู่ที่
ไม่ได้อยู่
ไม่ครบไง
ตามก่อน
พี่พี่
คนครบยัง
อยู่ครบหลังนี้ครบ
แทนกึ่มเหรอ
ไอ้ขวดมันก็อยู่บ้านเดียว
ใครแทนกึ่มเหรอ
บ้านแบงค์
อยู่บ้านเดียวพวกไอ้ลาเลนไม่ใช่เหรอ
โอเคโอเค
ใช่แล้วทำไมมึงต้องยืนแยกกัน
บ้านแบ็คขาด
กึ่มอยู่บ้านนี้
พี่เต๋าไปไหน
แทนพี่กึ่งว่าจริงแต่
เดี๋ยวมาครับพี่พอกันได้ไหม
ตามพี่เต๋าด้วยนะพี่แฮก
ไอพี่ซัมพูไอไอซัม
พี่ชายกับบ้านกับมึงแทนพี่กึ่มนั่นแหละนี่บ้านพี่กึ่ม
นี่ออนแคสเหรอวะ
บ้านแลน
บอกผมบอกมีแข่ง
ครบครบ
บ้านบัสโอเคบ้านพี่กึ่ม
ครบ
สี่เก้าเก้า
กัปตันมาอยู่นี่ใช่ไหมเพื่อนบางกัว
บ้านลาเลน